กลอนสดจากใจประจำวัน โดยพระมหานพดล สิริวัฑฒโณ วัดพระพุทธบาทตะเมาะ อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ ถ่ายทอดและลำดับภาพโดย ปู่ตุ๋ย เล่าเรื่อง อยู่ตรงหน้า ดูตรงหน้า กายใจเรา อย่ามัวเมา เคล้ากิเลส เหตุเกิดทุกข์ ดูกายใจ ให้ใจรู้ ดูที่สุด ให้ใจหยุด ผุดดู รู้เฉยเฉย รู้เฉยเฉย ปล่อยใจไม่ปรุงแต่ง เหมือนเสแสร้งแต่งใจให้เฉยเมย เหมือนไม่รู้ แต่รู้คู่กันเลย ธรรมเปิดเผย เฉลยรู้ ดูใจตน